จังหวะที่สี่นะลูกนะ เห็นไหมหยุดมาก่อนสามจังหวะ เห็นไหมลูก รอก่อนนะ one two let's go one and go and three one and go and three and four one and go and three and พร้อมเออ คลิกมา ตีเบาก่อนนะ เบาแล้วค่อยดัง เบาก่อน แน่ปุ๊บ one and three and four one two three ไป one and two and three and a four e and a ไป อันนี้คือดีมากจังหวะตรงเป๊ะเลยนะลูก and three เกินไหมรอบนี้เกินไหม เกินตีไปแปดที อ่ารอบที่หนึ่งผ่าน รอบที่สองผิดเอาใหม่นะลูกนะ ไป one and two and three อันเนี้ยตรงเป๊ะเลยเก่งมากอีกหนึ่งรอบได้ไหมอ่า ไปลูกลุย อ่า นับเลย เกินไหม เกินอ่าเกินนับใหม่ one and and three อ่านับใหม่เลย เออไป and a four e and a มือขวาก่อน เกินไหม เกินอ่ะเริ่มใหม่เอาให้ได้นะ ไปลูกไป and ถูกต้อง